ธัญญ่า อาร์สยามตอบแล้วเป็นแฟนหนุ่มถึงเศรษฐีลาวจริงไหม นักร้องสาวชื่อดังธัญญ่า อาร์สยามหรือนางสาวดาราภัทวินันท์นักแสดงและนักร้องคนสวยที่ได้ประกาศเลิกกับแฟนหนุ่มออฟสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจที่ได้เลิกรากันไปเมื่อปีที่แล้วจึงได้กลับมาสู่โหมดสาวโสดสุดฮอตในวงการอีกครั้งและเป็นอีกหนึ่งสาวที่ศรัทธาในพญานาคมากจะได้เห็นว่าสาวธัญญ่านั้นไปรำบวงสรวงอยู่เป็นประจำค่ะล่าสุดธัญญาได้ทำบุญบ้านครั้งใหม่ในวันที่ดีและหลังจากประกาศเปิดใจคบหากับแฟนหนุ่มอาโลเศรษฐีลาวมานานกว่า 6 เดือนแล้วหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งพร้อมเคลียร์ข่าวกระแสเมาท์มอยที่หลายคนสงสัยว่าหนุ่มหล่อดีกรีเป็นถึงเศรษฐีลาวตามกระแสข่าวเมาท์มอยจริงหรือไม่นั้นซึ่งธัญญาก็ได้เผยว่าจริงๆไม่ได้อยากใช้คำว่าเศรษฐีตั้งแต่คุยกันมาเราก็มีถามเขาประมาณหนึ่งว่าขนาดนั้นจริงหรือเขาก็บอกว่าไม่คือเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเขาอยู่กับย่าก็อาจจะเป็นฝั่งทางญาติหรือคุณพ่อเขาที่ทำธุรกิจซึ่งคุณพ่อก็มีครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่งเขาทำงานมาตั้งแต่เด็กคนเดียวไม่ได้เป็นถึงเศรษฐีหนูยังคงงงว่าเอามาจากไหนเขาบอกว่าไม่เคยพูดแต่ถ้าถามว่าดูแล support เราได้ไหมณตรงนี้พูดได้เลยว่าเขาไม่เคยมาเดือดร้อนเราแล้วเราก็ยังมาช่วยเราทำงานอีกต่างหากนั่นเองค่ะสรุปก็คือไม่ได้มีดีกรีเป็นถึงเศรษฐีใหญ่ขนาดนั้นไม่ทำให้เดือดร้อนแน่นอนและสามารถเลี้ยงดูธัญญาได้อย่างสบายค่ะ